สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ ก็พบกับ Nissan Terra 2018 หนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่น V ตัวนี้เป็นจอ Kenwood รุ่นที่ไม่มีรองรับ GPS นะครับ เป็นตัวเริ่มต้น ก็เข้ามาเปลี่ยนหน้าจอใหม่เป็นตัว 10 นิ้วนะครับ ตรงรุ่น สเปคเป็น CPU 2.0 RAM 8 ROM 128 นะครับ Dual CPU 7862 นี่ ออกจอเพดานทั้งคู่นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถแยกหน้าจอได้ถ้าคุณใช้ YouTube ที่เป็นตัวปกตินะครับ คือเหมือนว่าเสียตังค์ เป็นพรีเมียมเองหรือเป็นตัวปกตินะครับ ไม่ใช่ YouTube ตัว YouTube แวนแก้ไข YouTube ดำนะครับ คุณสามารถที่จะ เล่นแบบ แยกจอหน้าหลังได้เนี่ยกดฟังก์ชันนี้ครับ กดปุ๊บ แล้วเรามากดแผนที่ เนี่ยครับข้างหน้าจะขึ้นแผนที่อย่างนี้ ข้างหลังก็จะดู YouTube แบบนี้ได้นะครับ อันนี้จะต้องเป็น YouTube ที่เป็น YouTube ปกตินะครับ แต่ส่วนตัว YouTube ที่นายเอกลงให้เนี่ยจะเป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณา มันจะไม่มีฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็จะได้อย่างเสียอย่างนะฮะ โอเคYouTube ที่นายเอกลงจะเป็นตัวนี้นะครับ มันไม่มีโฆษณาเพราะฉะนั้นแต่มันจะไม่มีฟังก์ชันแยกหน้าจอให้
มาดูไพ่ยิปซีแล้วคุณ ยาวไปถึงปี 68 เลยครับ เอาแค่ว่าเดือนนี้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่างานผมจะเกิดในเดือนนี้ เข้าติดวันไหนบ้าง หนึ่งนี้จะเป็นอยุธยาครับ อยุธยาวันที่สอง สลับ
แอปออนไลน์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้ YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้าเตรียมซิมมาด้วยนะครับ ก็ใส่ซิมเรียบร้อยนะครับ YouTube ไม่มีโฆษณา ระบบ CAN bus นะครับ control พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงแบบตรงนี้เปลี่ยน track เดินหน้าถอยหลังได้ครบหมดนะฮะ ค้นหาด้วยคำสั่งเสียงนะครับ หัวท้ายตายก่อน นี่ก็รับชมได้เลย อันนี้นะครับ จอเพดานก็ออกพร้อมกัน หัวท้ายได้ก่อนนะครับ ปรับความละเอียดได้แต่หน้าจอเลือกการตั้งค่าครับ ปรับความละเอียดขึ้นไปนะครับ
หัวท้ายตายก่อน
จอเพดานภาพก็ออกนะครับ
รายการหัวท้ายใต้ก่อนวันนี้
ออกพร้อมกันแบบนี้
เราจะรวบรวมความสนุกสนานตลอดปีที่ผ่านมามอบเป็นของขวัญปีใหม่
ดูทีวีออนไลน์ เราลงแอปดูทีวีออนไลน์ให้ด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นดิจิตอลทีวีเลย ช่อง3ช่องวันนะฮะ คันนี้นะครับไม่ได้ทำลิงก์กล้องนะครับ ลูกค้าบอกไม่ต้องการนะครับให้ใช้เป็นระบบลิงก์กล้องเดิมนะครับตัวจอนี้เอาไว้ดูอย่างเดียว เปลี่ยนช่องกับ back Workpoint
นะอะไรเงี้ยเดือนหน้าคือเดือนนี้แหละค่ะ
ดูกันได้เลยนะครับ โอเคมีแอปดูหนังออนไลน์ เราใส่ Account Premium ไว้ให้แล้วนะฮะ Collection มีอะไรบ้างนะครับนี่ ดูปุ๊บ Bad Boy Play คู่หูขวางนรกตลอดกาลปี 2020
หอบแดกอยู่ไหนวะ
เห็นไหม ปึ๊บ ก็ซิล่านะครับก็มีหลายเลยที่เป็นคอลเลกชันก็เป็นพวกหนังภาคกันนะครับมีหลายภาคต่อๆกัน แบบนี้ ดูกันครบๆ มี Netflix Disney ดูได้นะครับแผนที่นำทาง ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เราสั่งนำทางนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้า กดปึ๊บนะครับย่อแอป เปลี่ยนเป็น YouTube ดึงทางซ้ายกด Home ครับดึง ขึ้นมาก็ดู2จอแบบนี้ได้ครับ หรือยุบจอนะครับ ก็ลูกค้านะครับที่ใช้ Nissan Navara Terra นะครับอยากอัปเกรดจอเป็นจอ Android แบบนี้นะครับสเปคสูงๆเป็นเทพๆแบบนี้ครับ
รายการหัวท้ายตายก่อนวันนี้
เปิดเร็วใช้งานไวนะครับสเปคแรงสเปคดีติดต่อได้เอกครับ 081 987 6286
เราจะรวบรวมความสนุกสนานตลอดปีที่ผ่านมามอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมได้ เติมรอยยิ้มประเดิมต้อนรับปีใหม่กันครับ
Facebook Fanpage YouTube Channel เอก Racing Accessory นะครับ
บอกเลยครับว่า
หน้าร้านอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 นะครับเลียบคลองทวีวัฒนาหรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 ซอยกระทุ่มล้ม 18 นะครับบริเวณที่เด็กเข้ามาได้เลยครับ
หาไม่มีสะดุดแน่นอน พร้อมแล้ว เราไปสนุกกันเลยกับเราปริศนารับเชิญสุดฮา
ก็สนใจติดตั้งติดต่อมาได้นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณพี่ออฟครับ